มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์ สร้างเมืองใหญ่ Double 12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน 4 สร้างแลนด์มาร์ค Double 10ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด
สามารถเลือกอาคารที่จะ
สร้างแลนด์มาร์ค
merge ได้
ตาฉันแล้ว
ขยายสองขั้นสำเร็จ
Double 4
สามารถเลือกอาคารที่จะ
สร้างแลนด์มาร์ค
merge ได้ ขยายสามขั้นสำเร็จ
เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว 5 สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน 10
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 12 เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน3 Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ตาฉันแล้ว Double 2สุดยอด เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว3
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
สร้างแลนด์มาร์ค9 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตาฉันแล้ว Double 2
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยาย3ขั้นสำเร็จ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ใช้การป้องกันไหมการป้องกัน
ใช้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
11สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตาฉันแล้ว 9
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เย้ Double 12
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เจ๋งอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน